มาดูความคืบหน้าของครอบครัวหนึ่งนะคะที่อยู่ในจังหวัดสุโขทัยแล้วก็มีการร้องเรียนว่าหายตัวไปตั้งแต่วันที่ 7 เมษายน ก่อนที่ทางตำรวจนั้นจะพบว่าเดินทางไปตุรกีค่ะตอนนี้มีผู้ที่เข้าแจ้งความกับตำรวจนะคะบอกว่าแม่ของเด็กในครอบครัวนี้ชักชวนให้นำเงินมาลงทุนแต่ว่าไม่ได้จ่ายเงินคืนรวมแล้ว 1,500,000 บาทค่ะ นี่เป็นภาพถ่ายพร้อมกับเอกสารการเดินทางที่พ่อแม่ลูก 4 คนนะคะประกอบไปด้วยนายนิรุตบุญชูนางสาวนฤมลเพชรบุญมีรวมทั้งบุตรสาวและบุตรชายเป็นหลักฐานที่ตำรวจนั้นนำมายืนยันกับทางญาติๆและครอบครัวค่ะว่า 4 คนนี้เดินทางไปที่ประเทศตุรกีจากสนามบินสุวรรณภูมิด้วยสายการบินเตอร์กิสแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ TK 0069 เมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเหตุการณ์หายตัวไปก็ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าการถูกประทุษร้ายนะคะ แต่ว่าปมของสาเหตุการเดินทางออกนอกประเทศเริ่มชัดเจนขึ้นมาค่ะว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการหนีหนี้เพราะว่าล่าสุดมีผู้เสียหายที่เป็นหญิง1คนไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยบอกว่านางสาวนฤมลค่ะอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีของกองทุนหมู่บ้านและสถาบันการเงินชุมชนชักชวนให้นำเงินไปร่วมลงทุนและปล่อยกู้ให้กับสมาชิกของกองทุนไม่สามารถใช้เงินคืนกองทุนได้ตามกำหนดตั้งแต่เดือนธันวาคมปีก่อนค่ะ การลงทุนในช่วงแรกนะคะก็เริ่มที่ 500,000 บาทก็ได้รับผลตอบแทนร้อยละ 2 ถึง 3 ตามที่รับปากก็เลยไปชักชวนเพื่อนๆอีก 2 คนนำเงินมาลงทุนเพิ่มยอดเงินรวม 1,500,000 บาทก่อนที่จะไม่สามารถติดต่อได้ก็เลยไปเข้าแจ้งความดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงและหมิ่นประมาทเมื่อวันที่ 11 เมษายนเพราะว่านางสาวนฤมลนั้นอ้างว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้ดูแลกองทุนในอำเภอบ้านด่านลานหอยค่ะ
กองทุนอยู่แต่หมู่บ้านหลาย ๆ หมู่บ้าน ก็แอบอ้างหลายหมู่บ้านนะคะ ก็คือ เราก็ แล้วก็ทำบัญชีอะไรพวกนี้ค่ะก็ ตอนพูดคุยเขาก็ได้พูดหลายอย่างนะเราก็เชื่อก็เขาก็เสนอมาว่าพี่รอบนี้มีกองทุนอันนี้มานะอะไรเงี้ยต้องเงินเท่านี้พี่จะลงทุนเพิ่มไหมอะไรเงี้ยถ้าเราลงทุนเพิ่มเราก็ลงทุนเพิ่มเขาก็รอบนี้หนูให้พี่ ผลตอบแทน2%นะอะไรเงี้ยถ้ารอบนี้มาบางทีก็บอกให้3%นะอะไรแล้วแต่นะคะ
อาจจะไม่ได้มีเพียงรายเดียวนะคะเพราะว่าผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่ามีเจ้าหนี้กลุ่มใหญ่อีกกลุ่มในพื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนำเงินลงทุนตั้งแต่1ล้านบาทถึง10ล้านบาทรวมแล้วกว่า20ล้านบาทมีทั้งข้าราชการแม่ค้าชาวบ้านซึ่งบางคนได้ผลกำไรมาบ้างบางคนลงทุนไปแล้วยังไม่ได้เงินคืนสักบาทค่ะก็ไปรวมตัวกันหาหลักฐานแล้วก็แจ้งความเอาผิดนางสาวนฤมลต่อไปค่ะ